สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพยิ่งช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เราจะนำเสนอในทุกมิติเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ทั้งสถานการณ์ในประเทศและต่างประเทศอย่าลืมนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถ้าเกิดยังไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนรับวัคซีน แอสตราเซเนกา เข็มที่หนึ่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการประกาศในการปรับสูตรฉีดวัคซีนให้เป็นไปตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขคือจะฉีดไขว้เข็มหนึ่งเป็นซีโนแวคเข็มสองเป็น แอสตราเซเนกา ค่ะก็สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เหมือนเดิมลงทะเบียนกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม แอปเป๋าตังและร้านสะดวกซื้อที่เข้าร่วมโครงการ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เราเห็นปัญหาที่ตามมาหลายอย่างด้วยกันค่ะ อีกหนึ่งในปัญหาที่ทั่วโลกเผชิญ นั่นก็คือปริมาณของขยะติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกันกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ขยะติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมาก็นับกันตั้งแต่หน้ากากอนามัยชุด พี พี อี ถุงมือยาง รวมถึง Antigen Test Kit และอื่นๆค่ะ ล่าสุดมีการคิดค้นนวัตกรรมทันสมัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการกำจัดขยะติดเชื้อ วันนี้เราจะนำเสนอนวัตกรรมที่ใช้ระบบไมโครเวฟค่ะ เขายืนยันเลยนะคะว่าระบบนี้เนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ ในขณะเดียวกันไม่ก่อให้เกิดมลภาวะที่เป็นพิษ และยังเป็นตัวช่วยบุคลากรทางการแพทย์ไม่ส่งผลกระทบกับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย น่าสนใจมากเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงและขยายวงกว้าง ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขยะติดเชื้อเป็นสิ่งของที่สัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย และเลือดเป็นต้นขยะติดเชื้อนี้ก็จะรวมไปถึงชุดตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเองที่เรียกกันว่า Antigen Test Kit หน้ากากอนามัย ภาชนะใส่อาหารและช้อนส้อมพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง รวมถึงขวดน้ำดื่ม หรือหลอดดูดน้ำแบบพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราควรจัดการฆ่าเชื้อและมัดปากถุงให้สนิทเรียบร้อย ก่อนจะทิ้งขยะเพื่อส่งกำจัดในขั้นตอนต่อไปค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยในการลดการแพร่ระบาดของเชื้อ และป้องกันไม่ให้เชื้อโรคฟุ้งกระจาย เราจึงจำเป็นต้องรู้จักวิธีการแยก และการทิ้งขยะติดเชื้อที่ถูกต้องตามคำแนะนำของกรมอนามัย และกรมควบคุมโรค
สถานการณ์โควิดที่ยุ่งยากแล้วก็เป็นวิกฤตของชาติอยู่ในตอนนี้นะครับ ทางส่วนของพระจอมเกล้าลาดกระบังเอง ก็ได้ใช้ความรู้ทางทั้งวิทยาการทั้งวิศวกรรมสถาปัตยกรรมหรือทางวิทยาศาสตร์ สร้างนวัตกรรมต่างๆออกมานะครับ เพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างเร่งด่วนและมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่มัน จำเป็นมากแล้วก็ผมคิดว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นบ้างแล้ว แล้วก็ยังไม่มีใครคิดแก้ปัญหาในรูปธรรมมากนักนะครับ ก็คือเรื่องของขยะติดเชื้อครับ ขยะติดเชื้อเป็นการแก้เรียกว่าการ การจัดการที่มีผู้รู้โดยเฉพาะนะมันน้อย เครื่องมือของเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ เมื่อมีทางภายนอกนะครับขอความร่วมมือเข้ามาเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีนะครับที่สามารถกำจัดขยะได้โดยปราศจากมลภาวะเหล่านี้ นั่นก็หมายความว่าเราจะได้เครื่องกำจัดขยะติดเชื้อ ที่สามารถติดตั้งแล้วก็โอเปเรตได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เรียกว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับทางพระจอมเกล้าลาดกระบังจึง อาสานะครับที่จะ ทดสอบนะแล้วก็ ทำการทดลองนะครับเครื่องจักรนี้เพื่อ verify นะครับว่ามันผ่านทางด้านมลภาวะจริงไหมมีการทำงานที่เป็นไปตาม certificate ที่มาจากยุโรปจริงไหมนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับสามารถกำจัดขยะแล้วก็มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับและเป็นที่ยอมรับได้จริงๆเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่นำเอาขยะติดเชื้อเข้ามาแล้วก็ย่อยสลายทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้แหล่งความร้อนโดยไมโครเวฟนะครับซึ่งในไมโครเวฟนั้นหลายท่านอาจจะสงสัยเพราะว่าจริงๆแล้ว การให้ความร้อนของไมโครเวฟนั้นเกี่ยวข้องกับโมเลกุลของน้ำใช่ไหมฮะแต่ถ้าขยะติดเชื้อเป็นพลาสติกเป็นแก้วหรือเป็นสิ่งอื่นๆนะครับที่ไม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบเครื่องก็จะมีน้ำเติมเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดการผสมผสานของโมเลกุลน้ำเข้าไปนะครับเมื่อไมโครเวฟ ยิงเข้าไปสู่ตัวขยะติดเชื้อที่เป็นเป้าหมายในการฆ่าเชื้อของเรานะครับอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น นะครับก็ถึงระดับที่สามารถฆ่าเชื้อได้ทุกชนิดนะครับขยะ ที่เกิดจากการฆ่าเชื้อด้วยวิธีการนี้จะเป็นขยะที่ไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้แล้วเปลี่ยนแปลงทาง physical หรือทาง ทางกายภาพนะครับ นะครับมันก็มีขนาดที่เล็กลงเท่านั้นเองนะครับโดนป่นว่างั้นแล้วก็ผสมผสานกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับขยะที่ก่อนเข้านะครับคือเป็นพลาสติกเป็นเป็นผ้านะครับหรือแม้แต่เป็นเศษแก้วเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผสมผสานกันแต่ปลอดเชื้อเท่านั้นเองครับผมก็คิดว่าในขั้นตอนในการทดลองของเราซึ่งก็จะมี report นะครับรายงานออกมานะครับแล้วก็มีขั้นตอนของการทดลองซึ่งมีการทดลองซ้ำอยู่ด้วยนะครับก็ใช้เวลาทดลองประมาณสามวันนะครับประมาณเกินสิบ batch นะครับเป็นต้นไปนะครับในการเก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะมีครบถ้วนเลยนะครับทั้งด้านกายภาพชีวภาพนะครับแล้วก็จะได้สอดคล้องกับวิธีการต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับเมื่อเรา ทำตาม certificate ที่มาจาก สหภาพยุโรปแล้วนะครับซึ่งเขามีการรับรองมานะครับหนึ่งเราก็ดูว่าเขาทำงานได้ตามที่เขาระบุไหมอันที่สองก็คือสิ่งที่เขาทำได้นั้น เป็นไปตามกฎกระทรวงของเราทั้งสองอย่างของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่ที่เกี่ยวกับการกำจัดขยะติดเชื้อ
ส่วนนายธนกรวิทยาสิรินันท์ผู้บริหารบริษัทวินเนจีไทยแลนด์จำกัดได้บอกเล่าถึงระบบการทำงานของเครื่องกำจัดมูลฝอยติดเชื้อ Steriwave จากประเทศฝรั่งเศสโดยใช้ระบบไมโครเวฟที่จะช่วยลดปัญหาขยะติดเชื้อยึดหลักเชื้อเกิดที่ใดต้องกำจัดที่นั่นให้ยุติไม่ให้แพร่กระจายปลอดภัยต่อผู้ใช้และสังคมโดยเวลานี้มีหลายประเทศได้นำเอาเครื่องกำจัดมูลฝอยติดเชื้อ Steriwave มาช่วยลดปริมาณขยะติดเชื้อในประเทศและไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
ต่างประเทศใช้มา ยี่สิบ ปีแล้วครับ ส่วนประเทศเพื่อนๆบ้านเราอย่างเวียดนามเนี่ยใช้มาเกือบ สิบ ปี ซึ่งเราก็ไปพบอยู่ใน YouTube นะครับ ที่เวียดนามถ่ายว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยใช้มาเกิน เจ็ด ปีแล้ว ก็เป็นหลักฐานว่าเขาใช้ได้จริง กระบวนการก็คือว่าเรากำจัดเชื้อในขยะที่ติดเชื้อมา โดยขยะติดเชื้อจะเปลี่ยนเป็นขยะธรรมดานะครับ วิธีการทำของเครื่องก็คือว่าเราทำให้ขยะมีขนาดเล็กลงมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความชื้นเข้าไป พอเครื่องยิงคลื่นไมโครเวฟเข้าไปที่ตัวชิ้นขยะด้านในที่มีขนาดเล็กแล้วเนี่ย ไมโครเวฟจะทำความร้อนจากด้านในของตัวขยะนั่นเอง ซึ่งนี่เป็นจุดเด่นว่าไม่เหมือนเทคโนโลยีอื่นๆที่ให้ความร้อนจากด้านนอกนะครับ ของเราให้ความร้อนจากด้านใน ดังนั้นเชื้อเนี่ยจะหมดจากด้านในออกมาข้างนอกนะครับ มั่นใจได้ว่าทุกตัวตายหมด อันนี้เราก็ให้ความเชื่อมั่นโดยให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรียกว่าอันดับหนึ่งในประเทศไทย ก็คือมหาวิทยาลัยลาดกระบังนะครับ เจ้าคุณทหารลาดกระบังที่เรารู้จักกันดี มาช่วยสร้างความมั่นใจครั้งหนึ่งว่าเครื่องตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อได้จริง เพราะว่าความที่มันใหม่ในประเทศไทยนะครับ คนไทยหลายๆคนเห็นปุ๊บ ก็ฟังดูดีแหละ แต่ถามว่าแล้วจริงๆมันใช้ได้ไหม เคยรู้จักใครที่ใช้จริงๆแล้วไหม ก็เนี่ยถึงแม้เราจะมีใบเซอร์ระดับโลกจากฝรั่งเศสมา เราก็ยังสร้างความมั่นใจอีกชั้นหนึ่ง โดยให้ทางสถาบันมีการยืนยันว่าเครื่องตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อได้จริงครับ
อย่าลืมนะคะ ปริมาณของขยะติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ค่ะ จะส่งผลต่อต้นทุนในการบริหารจัดการขยะติดเชื้อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ให้สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยประเมินไว้ว่าเราต้องใช้เม็ดเงินในการจัดการกับขยะติดเชื้อภาพรวมแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเอาเป็นว่าเบื้องต้นสิ่งที่พวกเราพี่น้องประชาชนในครัวเรือนสามารถทำได้ก็คือต้องช่วยกันคัดแยกขยะให้ถูกต้องก่อนจะมีการนำส่งเข้าสู่ระบบในการกำจัดอย่างถูกต้องถูกสุขลักษณะกันต่อไปเพื่อที่จะให้ปลอดภัยทั้งต่อสุขภาพและต่อสิ่งแวดล้อมเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อย่าแปลกใจถ้าได้พบกับคนแปลกหน้าอย่างเราในชุมชนของคุณ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มุ่งมั่นพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในโครงการหนึ่งอาชีพหนึ่งชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ด้วยการมีบ้านและอาชีพที่มั่นคง ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะ มาติดตามงานเสวนาของผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เก้า หรือปทพเก้า ในหัวข้อ COVID Related Topics ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาติดตามรายละเอียดของโครงการลมหายใจเดียวกัน ซึ่งบรรยายโดยคุณดวงพรเที่ยงวัฒนธรรม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ กำกับดูแลองค์กรและกิจการสัมพันธ์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ สำหรับโครงการนี้เริ่มต้นแนวความคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่รอด เราก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเจริญเติบโตไปด้วยกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพ ลองไปติดตามในรายละเอียดเลยค่ะ
ว่าตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดนะคะปตท.ก็เป็นห่วงเป็นใยกับสังคมนะคะก็พยายามช่วยในทุกๆด้านนะคะในในช่วงแรกเนี่ยโควิดรอบแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการขาดแคลนอุปกรณ์อย่างหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอลกอฮอล์หรือเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราไม่เคยมีอยู่ในระบบเราเลยเนี่ยก็ก็พยายามไปช่วยจัดหาแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆเช่น พี เอ พี อาร์ เอ่อเครื่องย้ายผู้ป่วยเตียงเตียงย้ายผู้ป่วยความดันลบแล้วก็เอ่อ ทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องฆ่าเชื้อโรคนะคะแล้วก็เริ่มสนับสนุนการพัฒนาวิจัยวัคซีนด้วยเพราะว่า next step เราก็รู้แล้วว่าจะต้องมีการพัฒมีการฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ในช่วงช่วงหลังช่วงเฟสที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเราก็พยายามไปสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะเช่นการพยายามลดค่าใช้จ่ายทางด้านน้ำมันเชื้อเพลิงของของคนต่างๆแล้วก็รับรับรับคนที่นักศึกษาจบใหม่ที่ไม่มีงานทำเนี่ยเข้ามาทำงานในระบบเรานะคะสิ่งที่สิ่งที่ตอนนั้นเนี่ยที่เกิดการระบาดสูงมากสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าความต้องการมันมากเหลือเกินทางทางสาธารณสุขเนี่ยก็ทำอย่างรวดเร็วนะคะในการควบคุมการระบาดเช่นสปคมกทมเนี่ยก็บอกว่าตั้งศูนย์ตรวจแหละตรวจสวดตรวจตั้งศูนย์เท่าไหร่ก็เต็มเท่านั้นนะคนแห่ตรวจนะคะแย่งกันนะคะแล้วก็รอสุดท้ายตรวจเสร็จก็กลับไปรอที่บ้านก็เกิดบางคนรอไม่ได้ก็มาอยู่ศูนย์พักคอยก็เกิดศูนย์พักคอยใหญ่มากเลยเยอะแยะไปหมดนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเข้าถึงเนี่ยโรงพยาบาลระบบโรงพยาบาลเองเนี่ยก็ยังดูช้าอยู่มันก็เลยมีโอกาสที่ทำให้คนเนี่ยก็ยังต้องนอนรออยู่ที่บ้านรอรอเข้าโรงพยาบาลรอรอเข้าระบบการรักษาของของโรงพยาบาลนะคะถ้าจะลดลดจำนวนผู้ตายแล้วหรือว่าทำให้คนเนี่ยออกสามารถออกจากระบบโรงพยาบาลได้เร็วเนี่ยยามันก็ต้องเข้าถึงได้เร็วถูกไหมคะแล้วก็เรื่องของ medical supply เรื่องของ facility ก็ต้องมีเพียงพอนะคะแล้วก็ถ้ามันไม่มีเพียงพอมันต้องขยายเพื่อที่จะดูแลผู้ติดเชื้อนะจะไม่ว่าจะเป็นระบบ home isolation community isolation อะไรก็ตามก็ดูเหมือนเราทำหมดเลยคำถามคือว่าเราจะทำยังไงในสถานการณ์นี้ซึ่งฝั่ง demand เนี่ยมันเยอะกว่าฝั่งฝั่ง supply อย่างมากเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนให้ข้อมูลมาหรือว่ามาพยายามมาบอกเราเหมือนกันบอกว่าเผอิญปตท.ค่ะได้ไปซื้อพื้นที่ของศูนย์การบินไทยนะคะก็คือศูนย์ฝึกลูกเรือนะคะซึ่งมีพื้นที่ประมาณน่าจะใกล้ๆยี่สิบไร่นะคะมันมีอาคารพร้อมแล้วคนคนก็มาบอกว่าไปทำศูนย์พักคอยสิหรือทำโรงพยาบาลเขียวสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เริ่มไปดูว่าเออถ้าจะทำศูนย์ศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลเขียวจะทำยังไงก็เลยเป็น concept ที่บอกว่าเอ๊ะมันควรจะต้อง flow คนเนี่ยที่ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองติดเนี่ยเข้าไปสู่ในระบบให้ได้อย่างอย่างชัดเจนนะคะก็เลยเป็นเป็นที่มาของแนวคิดว่าเฮ้ยเราต้องตรวจเร็วเราต้องแยกเร็วแล้วเราก็ต้องรักษาให้ได้เร็วนะคะทีนี้ใน flow เนี้ยสิ่งที่เราก็เป็นข้อติดขัดอยู่ดีนะคะเพราะว่ากระบวนการทำงานทั้งหมดเนี่ยเราต้องการบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยเราทำทำงานเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตรวจเนี่ยทางสปคมนี่ก็ทำอยู่แล้ว แล้วก็มี passion มากที่อยากจะ ตรวจคัดกรองเชิงรุกไปตามที่ต่างๆมาก ก็มาคุยกับเรา คุยกับทีมงานของน้องๆว่าอยากจะให้ปตท.เนี่ยสนับสนุนให้ไปตรวจเชิงรุกได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เราก็คิดว่ามี resource ละ เพราะว่าทางสปคมก็ willing ที่จะทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเรา provide สถานที่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งของสปคมที่จะมา ช่วยตรวจตรวจคัดกรองของประชาชนทั่วไปได้
สำหรับวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อนะคะ งานเสวนาของปทพเก้าค่ะ จะนำเสนอรายละเอียดเรื่องของบทบาทสปสช.ในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า วันนี้หมดเวลาของคนหลังข่าวแล้ว ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ ข่าวดีสำหรับผู้ต้องการมีบ้านเมื่อครม.เห็นชอบให้ธอส.สานต่อโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สอง ดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปี เงินงวดคงที่นานถึง แปดสิบสี่ งวดแรก ดีเดย์ศุกร์ที่ สิบ กันยายนนี้ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี ออล เพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการ นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์สานต่อโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐหรือโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองภายใต้กรอบวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทมุ่งเน้นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผู้ที่เริ่มต้นทำงานสร้างครอบครัวและผู้สูงอายุได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีให้กู้ซื้อที่อยู่อาศัยราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาททั้งบ้านใหม่บ้านมือสองและทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอส.เงินงวดคงที่งวดละ ห้าพัน บาทยาวนานถึง แปดสิบสี่ งวดแรกฟรีค่าธรรมเนียม สี่ ประเภท หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ สอง ค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ สาม ค่าจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม สี่ ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All เพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช